สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง KR Streamer นะคะ วันนี้นะคะจะพามาเล่นเกมIdentity V นะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเป็นผู้ล่ามั่งนะคะ เดี๋ยวต้องหาก่อน ไปแอบอยู่ไหนกันหมดนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย เดี๋ยวเขาต้องไปที่เครื่องปั่นไฟกันนะคะทุกคน นั่นน่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้ย ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องวิ่งหนี ถึงไงเจ้าก็เสร็จข้าแน่นอน เอ๊ะ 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 โอ้โหย เราช้าด้วยแหละ ทุกคน กว่าเราจะ วิ่งไปหาอีกนะ มันช้า นี่ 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 โอ้ย ตกตรงนู้นอีก เฮ้ย เอา อีกคนนึงเหรอเนี่ย เอ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย ไม่รอดแน่เจ้าหนู อ้าว ซะงั้น เอ้ย โอเค ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนแล้วกันนะ นั่นไง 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 เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไปแอบอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไหน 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 เฮ้ย เห็นแวบๆนะเมื่อกี้อะ ไปไหนละ ไวจริง โอ้ย ข้าก็เดินต้วมเตี้ยมอยู่เนี่ย วิ่งไม่ทันเจ้าสักที
Wow.
เอ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย เอ้ย อยู่ไหนออกมา ฉันจะคอยเธอนะ เอ้ย ปลดล็อก เขาปลดล็อกกันได้อันนึงแล้วนะคะทุกคน ปลดล็อกเครื่องปั่นไฟนะ นี่ไง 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 สองคนนะคะ เจอแล้วนะ โอเค นางพยาบาลจ๋า เป็นไงล่ะ เจอฤทธิ์ข้าบ้าง มามะ มามะ มา <laughs> ข้าจะพาเจ้าไปเผานะ บังอาจหลบหนีข้านะ นี่แน่ เบาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จุดไฟ ทุกคนแต่ พี่เพิ่งมาเล่นเกมนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ อ่ะ เอ้ย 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 เอ้า อ้อ อะไรอ่ะ โอ้ย โอเค ปล่อยให้รอดไปก่อนนะ บางทีเล่นก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่ ไม่รู้มันต้อง แบบ ปล่อยตัวอะไร เห็นไหมมันจะมีแบบว่ามีเป็น อ๋อรูปไฟจะเผาเขายังไงอะไรเงี้ยพอกดแล้วมันก็ไม่เห็นเผาอะไรเลย เอ้ยเอ้ยไม่ต้องหนีนะจ๊ะน้อง เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เริ่มโมโหแล้วนะ ทำไมจับได้สักตัวเนี้ย เอ้ยนี่แน่ อ่ะขออีกทีนึง เอ้ยเราได้จับเขาได้นะโอเคจับได้แล้ว ไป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  ไอตัวหุ่นพยนต์นั้นไม่เห็นมันช่วยอะไรเลยนะคะทุกคนที่เราปล่อยไปเมื่อกี้อะ หรือว่าช่วยเรามองไม่เห็นเองก็ไม่รู้นะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้นะคะหรือว่าแนะนำเกมนี้บอกได้นะคะพี่เพิ่งเล่นนะมาเล่นด้วยกันก็ได้นะคะ โอเค อาจจะเฝ้าตรงนี้ดีกว่าไหมอะลองปล่อยหุ่นพยนต์อีกที เนี่ยกดไฟแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย อ๋อหรือว่าให้ ไอตัวเมื่อกี้ที่เป็นไฟเนี่ยไป ออกไปจัดการคนอื่นใช่ไหม ใช่ป่ะเฮ้ยเอ้ยใช่ไหมอะ อ้าว โถ่เอ้ย แน่ เอาไงดี อ่ะอีกรอบหนึ่งปล่อยตัวตรงนี้ ยังไงดีวะเนี่ย อ๋อเฮ้ย ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย ไปเราไปล่าเหยื่อกันต่อดีกว่านะคะทุกคน เออเฮ้อ อยู่ไหนนะ โอ๊ยโอ๊ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ที่จริงเขาน่าจะให้เราวิ่งได้นะทุกคนอ๋อนี่ไงนี่ไง หนีไปไหนจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกรอบหนึ่งโอเค ไป ไปจ้าน้องสาว เอ้ย ไม่ต้องกลัวพี่นะ พี่ไม่ทำอะไรเธอหรอก โอเคจับนั่งก่อนนะคะ แล้วก็ อุ๊ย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 เพียบเลยทุกคน นี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเสื้อเหลืองนี่แบบโอ้โหหลบแบบหลบเก่งมากเลยนะคะ อ๋อเขาเล่นเก่งมากเลยนะ ดูสิเห็นไหมไปช่วยเพื่อนอีกอ๋อ รอบนี้สงสัยเราจะแพ้นะคะทุกคน เอ้ย ไหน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  ไปหลบอยู่ไหนกันหมดนะ เมื่อกี้ก็วิ่งตามไม่ทันนะคะ สงสัยจะหนักเกิน วิ่งไม่ไหวนะ เอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆนะ โอ้โห เขาหนีกันไปแบบไปไวมากเลย เฮ้ย นั่นไงประตูจะเปิดแล้ว เราต้องวิ่งไปหาที่ประตูนะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องแบบวิ่งจะไปหาทางออกใช่ไหม เราต้องไปดักที่หน้าประตูนะ มันจะดักทันหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ไง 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 มาสิ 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 เอ้ย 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 วิ่งทันไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ทัน ไปเอาคนนู้นดีกว่า ไป เปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ นี่ไง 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 เอ๊ะ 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 จะแอบมาละสิ มา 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 แหน เอา ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะคะทุกคน ไปค่ะ จับเผายางเลยดีกว่านะ เดี๋ยวหาที่เผายางแป๊บนะคะ ไม่อยากให้แบบไปไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นะ อันนี้อะไร โอ๊ย จับเผาตรงนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ โอเค จับตรงนี้แหละ อ๋อ เฮ้ย อันนี้เป็นพลุอ๋อ บ้าบอ เราไปไม่ได้แล้วต้องใส่หมดเวลานะคะ โอเค รอบบางส่วนนะ เสมอนะคะ กำจัดได้2คนนะคะทุกคน โอเค ต่อไปเราก็จะเป็นแบบผู้หนีมั้งนะคะ เป็นคนหลบหนีมั้งนะ ไม่อยากเป็นผู้ล่านะคะ โอเคค่ะ ไปไปไป โอเค เราก็จะเป็นผู้ที่ถูกล่านะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวละครที่แบบเริ่มเล่นนะคะทุกคน อยากจะมาเล่นเกมแนวนี้บ้างเนาะ สลับกันไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคค่ะ อุ๊ยเราเป็นนางพยาบาลนะคะทุกคน ถือเข็มฉีดยาด้วยนะ จะไปทางไหนก่อนดีอะ เข้าไปในบ้านนี้ดีกว่า ถ้าทางจะปลอดภัยนะคะทุกคน นี่เราเจอเครื่องปั่นไฟแล้วนะคะ โอเคเราจะรีบปั่นนะ โอ้ยเครื่องปั่นนี่ก็ปั่นช้ามากเลยอะ ระหว่างปั่นนะเอ้ยเอ้ยกดไม่ทันเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วทุกคนมันเห็นเราแล้ว เราต้องรีบหนีก่อนนะคะทุกคน โอ้ย เฮ้ยนั่นไงเจอเพื่อนด้วย โอเคเขาก็แบบหาปั่นไฟกันนะคะ อืม อืม เอ้ย ทางไหนดีโอเค ไปเครื่องปั่นไฟกันต่อนะคะทุกคน อ๋ออันเดิมนี่เมื่อกี้ที่เพื่อนปั่นไฟอยู่นะคะ ไปเราไปหาอันอื่นมั่ง อืม เฮ้ยนั่นไง เจอแล้วเจอแล้วอุ๊ยเฮ้ยใครอะ เฮ้ยตกใจหมด คิดว่าฆาตกรนะคะ เฮ้ย อืม เฮ้ย อันนี้มีคนอยู่ไหม โอเคมีคนอยู่นะคะเอ๊ะหรือเปล่า เอ๊ะสายตาไม่ดี อืมๆๆ เฮ้ยนี่ไง โอเค รอบนี้เราคงผ่านนะคะ เฮ้ย อุ๊ยตกใจ <chuckles> ไปงั้นเราไปอันอื่นก็ได้ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน เราก็จะไปหาอันอื่นทางนะคะ เมื่อกี้ตกใจนะคะคิดว่าตัวฆาตกรนะ อืม อันเดิมไหมเนี่ยไม่ใช่วิ่งกลับไปกลับมาอยู่นะ โอ๊ย ใช่เปล่าอันเดิมเปล่าเอออันเดิม <chuckles> วิ่งกลับมาอันเดิมนะคะทุกคน โอ๊ยบ้าบอมากไปค่ะไป อ่ะเข้าไปในบ้านต่อนะคะทุกคน อ้าวไม่มีแล้วอะ อืม ไม่แน่ใจนะคะใช่บ้านหลังนี้ไหม ที่เราเข้าไปตอนแรกไม่รู้ใช่ไหมนะคะ โอเคค่ะเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราต้องระวังฆาตกรไว้ด้วยนะ เฮ้ย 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 เห็นแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย มันจะวิ่งตามเราอะ เฮ้ย มันวิ่งตามเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แอบก่อน แอบก่อน โอ้ย อยู่ไม่ถูกเลยนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะ หวังว่าอันนี้เราคงจะ ทำสำเร็จนะคะ นี่ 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 อันนี้ อันนี้ โอเค โอ้ย แต่ก็ เสียวหลังวูบๆนะคะ ว้าย มันมาแล้ว มันมา เร็ว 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 ถูกแทงอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย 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 ต้องรีบวิ่งก่อนนะทุกคน โอ้ย ไปหลบก่อน โอ้ย เดี๋ยว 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 หาที่หลบแป๊บนึง โอ้ย เจ็บ เอ้ย โอเค น่าจะปลอดภัยนะคะตรงนี้ โอ้โห โอ้ย เดินยังแบบไม่ทะมัดทะแมงเลยนะคะเนี่ย เอ๊ะ ยังไงนะ เฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เหมือนแบบมีเพื่อนกำลังปั่นไฟอยู่นะคะ เราก็ ใช่ไหม หรือว่าสายตาไม่ดี โอ้ย ถ้าทางสายตาไม่ดีนะคะ เราก็จะไปเครื่องปั่นไฟนะคะ อุ๊ย โอเค ทุกคน เราต้องวิ่งไปที่ประตูนะคะ ประตูเปิดแล้วนะตอนนี้ โอ๊ย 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 เอา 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 เออ ทำไมไม่กดเราวะ เออ นั่นแหละ อ้าว ตกลงประตูมันเปิดยังวะ อ๋อ ทุกคน น่าจะยังนะ โอเค ขอสักเครื่องนึง สักเครื่องนึงก็ยังดีนะคะ ได้ช่วยเพื่อนบ้างนะ โอ๊ย โอ๊ย ไฟช็อต เอาใหม่ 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 เอ้า เพื่อนโดนจับแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เราต้องขอให้ได้สักเครื่องก่อนนะ เราถึงจะค่อยออกไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้สักเครื่องเราจะไม่ออกนะคะ เราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เอ้ย ไฟช็อตอีกแล้ว เอ้ย อันนี้เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะคะ ว่าจะมีตัวฆาตกรมาฆ่าเราไหม เอ้ย เดี๋ยวนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใกล้ละ ใกล้ละทุกคน โอเค เดี๋ยวนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้ย ตื่นเต้นชะมัด โอเค ผ่านแล้ว ไปค่ะ ไป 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 เอา จะคานทำไมเนี่ย เอา โอ้ย โอ้ย ทุกคนกดผิด โอเค เดิน อ้าว ย่องอีก เอา วิ่งสิ วิ่ง เออ กดวิ่ง โอ้ นั่นน่ะ ประตูเปิดแล้ว โอเค เราจะรีบวิ่งเข้าไปที่ประตูนะ โอเค เราจะอิสระแล้วนะคะทุกคน จะเป็นอิสระแล้ว เอา ไปเร็ว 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 อย่าช้าอยู่ใหญ่ เอ้ย เร็ว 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 โอเค มีเพื่อนคอยกดรหัสอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวดูซ้ายดูขวาก่อนนะ โอเค ไม่มีอะไร ไปประตูเปิดแล้วเร็ว โอ้ย ไซโย โอเคค่ะ ผ่านแล้วค่ะทุกคน โอเค ถ้าชอบ EP นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ